เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับกับผม DR Relation นะครับ ผมมาร่วมช่องนะครับกับคุณ RJC Part นะครับเขาได้อนุญาตให้ผมมาร่วมช่องด้วยนะครับถ้าไม่เชื่อก็ลองถามเขาดูนะครับ
ก็นะครับก็ผมมันมีแต่ Minecraft กับ Case Action 2เกมนี้มันก็น่าเบื่อไปนิดนึงนะครับ ผมก็ขอเพิ่ม LINEเกมเศรษฐีมานะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งเซียนพี่เก่งนะครับ ก็ให้พี่เขาแนะนำเครื่องรางหน่อยก็ได้ดีนะครับ
ครับ
แนะนำเครื่องรางพี่หน่อย
ข้างล่างผมนะครับก็ ยังเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแบบบางครั้งก็จะไม่ค่อยเล่นนะครับเนี่ยครับเครื่องรางผมก็มี อะไรนะ เนี่ยหมวกหน้าแข่ง
พี่ชวนผมเลย
ฮะโอเคครับเดี๋ยวเครื่องรางผมค่อยแนะนำนะผมก็จะชวนคุณ RJC Part มาเล่นทีมนะครับแท็กทีมน่ะ แบตเตอรี่ต่ำ ไม่ต้องสนใจครับ
ไป ชาร์จดี
มีอยู่เดี๋ยวเราจะแข่งแท็กทีม กับแผนที่เวทมนต์นะครับซึ่งอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ 100% นะครับ ซึ่งนานๆทีมันมาครั้ง นะ แล้วก็ไม่รีรอกันนะครับเริ่มเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ก็สำหรับตัวผมก็ใช้เป็น Dark Athena นะครับ
นี่นะ ชวนก่อน นาย นะครับ ซึ่งเป็นลายเก่าของผมแล้วล่ะ <laughs> ที่เขาเล่น
มือถือผมไม่ไปแล้ว
อะไรนะ
มือถือผม
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อยู่กับ
สุ่มการ์ดนางฟ้าก่อน พร้อมบอกนะ
สุ่มเพื่อนเลยพี่ไม่ต้องรอ
โอเค
ได้พอดีเลย
ก็รอนะครับ
ก็พี่ชื่ออะไรพี่แนะนำตัวดิ
ไปนะครับนะครับผมครับชื่อของผมก็คือ เดี๋ยวนะ ครับ
DR Nation
ชื่อผมก็คือ DR Relation นะครับ ซึ่งผมก็ เพิ่งจะมาหา
พี่ผมว่า คิดชื่อเป็น DR Relation ลายเกมเศรษฐีมันจะดีกว่านะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า แบบว่าลายเกมเศรษฐีไม่ต้องต่อชื่อก็ได้แต่ว่า
ใช่ใช่
แบบคำคลิปแบบเปิดตัวคลิปต่อไปใช่ไหมต้องไปว่า
ใช่
DR Relation ลายเกมเศรษฐีพวกนี้ไหม
อ๋อได้
จะเข้ากว่านะ
นี่ นี่ครับผมมีแคนของผมนะครับชื่อแคนผมก็คือ KCC นะครับถ้าใครอยากเข้าร่วมแคนก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ไว้ใต้
พี่ใช้เป็น
คลิปอะไรนะครับ
เลขาอยู่นะ
ครับผมใช้เลขายูนานะครับ
ดาคาเซน่า
เหมือนคุณอาเจเขาก็ใช้ Dark Athena ครับ
ใครมาได้คนแรกผมเหรอ
ใช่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 
เย็ดพี่ เอา
เอาอะไรก็ได้
ผมเปิด12นี่ก่อนมา
เอาเลย
10
ไม่ได้ไม่ได้
มีแบบเป็นจะกลัวทำไม
กลัวทำไม เราก็ต้องดูเครื่องรางของฝ่ายตรงข้ามกันด้วยนะครับ เนี่ย เอา นี่ครับเขาก็มีกล่องบินแล้วก็บินตามแล้วก็ม้วนประคำประกายสิบแล้วก็ อันอะไรก็ไม่ต้องดูหรอกมันแค่นี้นะครับ
ถ้าอีเวนต์100%มึงเอ้ย
นะครับส่วนฝ่ายโรซี่นะครับก็มี แบบแป้น 100% แล้วก็ หมวกกันน็อก 100% แล้วก็บินตาม 100% แล้วก็ black card นะครับ
โดนแล้วไงพี่น้องเอ๋ย
ฮะอะไร
ตัดการ์ดนางฟ้ากู มาอย่างวะ
ไม่ตัดครับ
ไม่ตัดครับอ๋อ
แต่ว่ามัน รู้สึกว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ lag นะ
ใช่พี่ว่ามันเป็น พี่ต้องเล่นเกมเศรษฐีเป็นนานๆอ่ะใช่
หรอ
ใช่
ก็เล่นประจำนี่
อืม
เอาไอดี
เปิด 10
เอา 10มันไม่ได้หรอกมั้ง
12เปิด 12เลยพี่จัดเลย
ได้นะไม่ได้ แต่มันก็ได้ double 8ซึ่งมันดวงโคตรสวยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามันก็ได้
เปิดคู่ให้แล้ว เปิดคู่ให้แล้วไง
อืม
แปนออกนี่หน่อยพี่เอ้ย
ฮะ
แปนออก
มันออกแน่นอนล่ะ ต้อง 100% นะ
ยังไงเราก็ไม่กลัวเราเปิดคู่ไว้แล้วครั้งแรก
ใช่
มีแววหรือเปล่า มันเบิ้ลสี่ใช่ปะ
เรื่องสี่หรอ
ใช่ โดนแล้วไงมึงอีกคู่มึงอีกคู่ตังหมดเอ๊ะ
เฮ้ยแบ็กการ์ด
มีดูดปะเนี่ย
ทำงานมันไม่มีหรอก
มีกิวดูดสกิล
ไม่ใช่ skill ครับเขาเรียกว่า
เปิด
orb
ผมชอบกิวอ่ะ
ส่วน skill มันจะอยู่กับพวกเครื่องพวกการ์ดนะ
ใช่กดดันเขาสักนิดหนึ่งพี่
เนี่ยครับเราก็จะมาดู orb กันนะครับ orb คือ orb ของกล่องบินของนะดาร์คแคนนี้ก็ครับก็คือ เงินเริ่มเกม
ไม่ต้องสนใจมันหรอกพี่
ก็ช่าง10
เปิด10ดีตกการ์ดดวงอ่ะ
ไม่รู้มันจะได้เลยอะ
ไป
โหตัดอะไรของมัน
คนอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งตัดมันอย่าตัดเลย
ตัดเลยยังไงก็มี
เมืองไหนก็ได้ตัดเลย
แบบเป็นอะ
แบบที่แพงที่สุด
หายไปซะ
ผมว่าจะไปติ๊กมันสักหน่อยอ่ะ ขอสัก19 นาทีได้ปะ
น่าจะได้นะ
ต้องได้
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ประมาณ 20ไงเพราะว่ามันจะติ๊กโฆษณาให้2ติ๊กฮะ
ใช่ โอเค เอานานกว่านั้นก็ได้นะ
ทำกันได้ใช่เครื่องพี่รับไหวอ่ะ
ทำไมจะไม่ไหว
บอกแล้วสัตว์ the fuck เดี๋ยวกูรีบผมมึงคืนเลยอ่ะโอ้ มันกลัว
ไป
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยว
มันต้องวิ่งแน่นอนเลยพี่
พื้นที่แลนด์มาร์คของผมยังไม่ได้สร้างเลยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาไม่มีออฟดูดทั้งคู่เนี่ย
เออใช่ใช่
ออฟสุดท้าย
ไม่ได้เอา
ตัด2เมืองแล้ว ต้องเบิ้ล12อะรอบเนี้ย
ได้สิทำไมไม่ได้
กูว่าแล้ว
โห
ยังไงผมก็ได้บินนะพี่
ยังไงก็ได้บินล่ะ
เพราะผมรีบมา อ๋อไม่ออกว่ะ
อ๋อ โห อะไรอ่ะ เห็นนะ เออแหลกแหลกแหลกโคตรโคตร ไม่ได้ตั้งใจเอาสองนะ
พี่ ช่วยผมไปสร้างที่ไหนก็ได้
เห็นนะ
ขอ12ดีสุดเลยพี่
12 เราเดี๋ยวก็จะใช้คุกกี้เฮ้ย เฮ้ยโทษทีสมาร์ทโฟนแหลกว่ะ
ไม่เป็นไรกดคู่ก็ได้ไง ก็ดูดมันสักนิดนึง
อย่างน้อย
พี่ก็จัดอีกเนี่ย
ก็เอาเลยเอา7นะ
ใช่
ถ้าได้นะ
พี่มีแบบแผ่นมา
ใช่เดี๋ยวก็จะใช้คุกกี้ แต่ว่ามันแหลกว่ะ
ยังไง
ได้ครับ
เย็ดเด้
yes
เสียงอาจจะเบานิดนึงนะครับ จัดเลยพี่ รอปิดเมืองอ่ะกดดันมันครั้งเดียว
ใช่ เพราะของแบบของฝ่ายตรงข้ามเขาไงเขาแบบ ซื้อแบบกระจัดกระจายกันนะ
สุ่มเมืองนี่นอนอีนี่
สุ่มแน่อะ
ง่ายๆโดนแล้วโดนเมืองคู่แล้ว
อืม
ต้องวิ่งไปตัด5พี่
ตัดห้าเหรอ
ต้องวิ่งตัด5ใช่ ให้ผมตัดดีกว่าปะ
โอเค
เผ่อผมไม่ได้บินไง
เออตัดเถือะ
อ้าว
เฮ้ยของ เฮ้ย
กูว่าเลย
ของผมมีนะไอ้นะเนี่ย
สวย
ซองบินน่ะซองบิน100%อยู่
หมดแล้ว หมดออฟเลยพี่ หมดออฟแล้วหมดกัน
เหรอ
90%
ทำไมมัน ลีลาอย่างนี้
8 นาทีแล้วพี่
มันเอาก่อนละ
ผมว่าพี่รีบปิดเลยไป
ใช่ใช่
ผมให้พี่ไป12อ่ะ
ถ้าได้นะ
ปิดเกาะก็ได้
ถ้าจาก12ก็ต้องใช้คุกกี้เผื่อแบบมันจะได้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ มันก็มาลงเอยที่นี่ครับ
อีนี่อีกแล้วเสียวจังเลย กูว่าแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ใช่เราจะปิดมันแหละจะปิด
มันน่าจะปิดเรา
ผมแพ้เราแพ้แล้วพี่
ไม่รู้สิ
ตัดผม กดผิดเองอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แพ้ครั้งเดียว
ผมต้องเปิด12นะพี่
ได้ จะไปทำไม12
ผมจะไม่ขอบินแล้วกันรอบนี้9 11กัน โอเค
เอาละครับก็ขึ้นอยู่กับ ผู้เล่นเขา
จบแล้วเฮ้
จบกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร9 นาที ได้
สำหรับคลิปนี้ก็
อย่าเพิ่งแค่9 นาทีเอง
แพ้นะครับ
ลุยต่อพี่อย่าเพิ่งออก
ใช่ เกือบไปแล้ว แพ้นะผมว่าผม เฮ้ยหรือจะเปลี่ยนตัวอะไรอ่ะ
เอาตัวใหม่เข้ามาพี่
เอาไว้นะ
ผมขอเลือกเลยป่ะ
เลือกเลยเลือกเลย
แป๊บนะครับก็ต้องนี่ skill กันซื้อเมืองไง
ก็แค่27ใช่ไหมหรอใช่ไหม
มันก็
แต่ก็ดีอยู่
ดีนะพี่เริ่มเลยเริ่มเกม
ไม่ทัน
ออกซะงั้น ไม่เป็นไร
เดี๋ยวแป๊บนึง
ชวนไหมชวนไหม ชวนมาเรื่องอะไรเนี่ย
โห เอานะ สุ่มแล้ว การ์ดนางฟ้าก็ยังไม่สุ่มเลย
ขออีกสักเกม
ได้ สำหรับเกมนี้ก็ของแท้ล่ะ
ส่วนมากคนจะไม่กล้าเล่น แผนที่นี้เท่าไหร่ ว่า 100% เยอะไงพี่
ใช่ใช่
กลัว เดี๋ยวเนี่ย
เดนิเอล
มึงอยากเจอกับคู่แข่งเหรอ
โอ้โห
เปิด10ผมขอเปิด10อ่ะทีแรกอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
ไม่ออกว่ะ8
8
แผลแล้วพี่
โห
ไปแล้ว
ใครว่าล่ะ
ทีนี้มันต้องเปิด10แน่นอนนะ
ไม่แน่นะ
แน่นอนแน่นอน
เดี๋ยว ดูเหมือนว่ามันจะมีแบบ
เดี๋ยวมันก็จะวนมา
แปลนทั้งสองเลยอ่ะ
มันก็จะเปิด11ผมรู้มันดีพี่
โห ไอดี
พี่ต้องเปิด5นั่นไงไม่ได้
ห้าเหรอ
ใช่ กูโดนแล้วกูโดนแล้วมี
โห
กูพัก กูบินเว้ยสัตว์ พี่ต้องเปิด5
ห้าใช่ไหม
เปิด 5
ถ้าไม่ใช้คุกกี้ก็มันจะ double ห้า ไม่ได้ว่ะแต่ก็สร้างไปเลยอ๋อก็มีแบบแปลนนี่
เจ๋งสร้าง3 ไปเลยพี่ จัดเลย ผมอยากได้เมืองแพงสักหลังหนึ่ง
เอาไปทำไม
ไปเผื่อมันติดเราดูดิเมืองนี้
โห
ก็ skill ก็งานๆนะพี่
เฮ้ยเนี่ยช้าว่ะ โลกมันช้า
ไม่รู้
เนี่ยก็ สงครามนะ <laughs> สงครามแบบเป็นใช่ไหม
ใช่
ว่า
แม่งเอ้ยดูดิ
มีกันทุกคนไง
คูณสี่สัตว์เดี๋ยวฟัง ไปแล้ว <laughs> โดนเลยพี่
เสร็จละ
โดนอ่ะเออผมขอเมืองมันสักหลังนี่
เนี่ยมีบินตามครับ
บินตามเยดโด เยดโดเยด
ดีแต่ผมมาใส่นะ
พี่ยึดมันเลย เดี๋ยวคูณสี่
โอเค
บินลืมว่ามีตรงนี้
ใช่ แล้ว
โดน พี่มาตรงนี้พี่
ตรงไหน ชี้บอกเลย
ตรงนี้
โอเค
ไม่ได้แล้ว
มันเอาไปก่อนละ
มันเอาไปก่อนละ
รู้สึกว่ามันจะกวนมากนะ
พี่เปลี่ยนแผนมาตรงนี้ดีกว่า
ตรงไหน
ตรงนี้
อ๋อ ได้ จัดให้
เดี๋ยวมันสร้างสามไม่ได้พี่รอบต่อไปอ่ะมันโดน สร้างแลนด์มาร์ค พี่เชื่อไหมมันโดนรอบนี้
เหรอ
มันโดนถ้ามันสร้างสามนะมันจะวิ่งมาหาพี่แล้วมันก็จะดึงไปแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของพี่
อืม
รอบนี้มันตายถ้ามันตั้งสามอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
สร้างสามมันตายพี่เอ้ย
<laughs> ลองดู
คอยดูไปเที่ยวอ่ะ ตั้งสามมันตาย
สร้างไหม
นั่นไง
เอาแล้ว
นั่น โดน
เอา
อ๋อไม่ออก
ไม่ออก
skill มันเท่าไหร่วะพี่
เออ ยังไม่ดูเลย
แม่ง
โอ้แค่60
แม่ง ไม่เบิ้ลเลย
ไม่มี เมืองให้สร้างหรอก
พี่ดูดมันได้11
เดี๋ยวนะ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 
เมืองพี่ใช่ไหม11อ่ะ
ใช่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 เดี๋ยว
จัดเลยพี่
ได้ไหมหมวกออก โอเค ได้
มึงมาตรงนี้รับประกันพี่มีตัดนางฟ้าด้วยพี่
มีเหรอ ตัวไหน
ตัวนี้แหละ
อ๋อใช่สิ
มึงโดน
ได้ ก็มันโบมีดูดโลก
พี่โดนแน่นอนพี่
ไหนล่ะ
อ้าวไม่ตัด
ไม่ได้
ตัดนางฟ้าตรงไหน อันไหน
มีอยู่นะ
ไม่มีนะ ไม่ม
เออไม่มีดูพี่
ี ป้องกันการซื้อต่อ
โดน
โดนละ
มันมาอีกแล้วล่ะ อ้าว
ครับบินตามก็มีครับ ก็ตามไป
พี่มา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ผมมี skill อะไรบ้างเนี่ย เปิดเมืองเบิ้ลได้ไหม อ้าว
เอา
ดูไม่ดีเลยวันนี้พี่
โห
ชิดไก่แล้ว
โอ้
พี่มาจุดเริ่มต้น
มาทำไม มันก็ไปแล้ว
มาเลย เดี๋ยว
เออใช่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 
ผมว่ามาตรงนี้ดีกว่าพี่มาล้มมัน
ไหน
ตรงนี้ ตรงนี้
ชี้บอกเลยเออ
มันโดนแน่พี่ จัดเลย
ทำงานสิลูก
เย็ดโด โดน
<laughs> จะไปไหน
ไปแล้ว bye bye ไปยัง
ยัง
แม่งเอ้ย มีตังค์โคตรเยอะเลยใช่ไหม ผมไม่มี skill ดูดนี่หว่า
อันไหน
ตัวผม
ออฟอะไรออฟกับเครื่องรางอะไร ออฟของเครื่องรางไหน
ไม่มี
อ้าว
เอาแล้ว
เออใช่ใช่ผมมีบิน
มาบินนะครับพี่น้อง
ผมมีบินผมมี100%
ผมก็มีพี่ นั่นไง
เศษ
เดี๋ยวผมหาพื้นที่พลิกเกมก่อน เรามาตรงนี้
เอาตรงไหนอะตรงนี้ไหม เนี่ย
พี่มาตรงนี้
ตรงไหน
พี่มาสร้างอีกตรงเมื่อหนึ่งให้คูณ2อ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ไม่ทันแล้วพี่ กลัวมันจะเชิดพี่ไง
ไม่เชื่อหรอก มันจะสุ่มสร้าง
นั่นไงเชิด
โอ้
ผม
เอา
6แน่เลยนี่พี่6มันจะเชิดไปไหนวะ
อะไรอะ
ใจจ้า
เก้าโหแหลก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 
ผมว่าแล้วมึงโดนมึงโดน พี่
คูณสอง
ตรงไหนดีวะ
เอาแล้วสิ
เอาตรงนี้ดีกว่า
ความจำเริ่มไม่พอละ
มันเตือนหรือยัง
ก็เตือนแล้วแต่ว่ายังทำได้ต่อ
อีก2 นาทีพี่ ปิดคลิปเลย รีบปิด
แต่ว่าโคตรแหลกเลยว่ะ ก็ขออภัยนะครับแบบ ไม่ได้เคลียร์พื้นที่ก่อนจะอัดนะ เอาละสิ เอาละสิ
ผมว่าเริ่มปิดยากขึ้นทุกทีแล้วพี่
เอาให้มันจบๆกันไปเถอะ
โดนแล้วกู
มึง ทำงานสิ ทำงานสิลูกทำไมไม่ทำ
ไม่ออก พี่อยู่ไหนวะผมไม่ออก
จุดเริ่มต้นเฮ้ยออก
โดน อ้าว
อ้าวตามครับ
บินตามอีกพี่
มันบินผมก็ตามไปครับ
เจ๋งว่ะ มีตัวอะไรไหม
เอาตรงไหนก็ได้
งั้นเปิด10
เขาได้ 12นะ
ไม่ออก
โอกาสเกมเรามีสูง
พี่มาตรงนี้เนี่ย
ก็รู้ ว่าต้องไปทำให้พื้นที่มันคูณ2
มันดูดพี่แน่นอนพี่รับประกันชัวร์ภาพ
ก็ให้มันดูสิ
มันมี skill ตัดไหม มีไม่มี
ตัดอะไร
ตัดนางฟ้า
เอ้า
ไม่
ก็มีบินไง ก็มีซองบินอยู่
เอามันไม่ออกว่ะ งั้นกูขอ10แล้วกัน เย็ด
เอ้าแบตเตอรี่ต่ำ
เออพี่
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ตรงไหนดีวะ
โหลืมชาร์จแบตเตอรี่
เสียวตรงนี้มากเลยพี่
ตรงไหนตรงไหนบอกมา
กันละ20 กว่านาทีแล้วพี่ความจำพี่ไหวไหม
ไว้ ก็แบบมีโปรแกรมตัดคลิปยังไง อยู่
ไม่ความจำเดี๋ยวนี้พี่ไหวไหม
อ๋อพออยู่พออยู่
มันเตือนหรือยัง
เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอา12ค่าได้นะ ใช้คุกกี้แต่ว่าแหลกมาก
พี่เชิญมันออก
โอเคโอเคมันแหลกว่ะ ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ
7พี่7
เดี๋ยวนะ เนี่ยได้ของแท้ละ
ถ้า8เราตาย
นี่ไงทำไมจะไม่ได้
ผมไม่มีออฟดูดเลยโอ้บิน
โหบินแต่ผมไม่บินตามครับเพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน โอเค
พี่ก็มาเบิ้ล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 
เอ้ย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 เบิ้ล ได้ไหม double 8
เชิดมาอีก
โอเค เหมือนเดิมครับ7เอ้ยเลยเลยเลย
7ไม่เป็นไรพี่ให้มันเมืองคูณ2ไป
นะครับเอาดีๆ
เบิ้ลมาอีกเบิ้ลมาเอาตรงนี้
ตรงไหน
ดูดมาอีกดูดมัน
มันหมดแล้วนะ
จัดมาเลย
ไม่เบิ้ลละแค่11ก็ได้ขอละ
โด
โอเค
นอีกแล้วแน่แท้เลยมึง
โอเคทำงานเลยลูก
เย็ด หัวเมืองมัน
ไหน โหบินตามทำไมไม่ออก
แพงอีกโอ้โหชิบหายแล้ว
ฮะเอ้าทำไมบินตามไม่ออกวะ
มันหมด ยังไงมันบินบ่อยเกินนะ
ไม่เกี่ยวกันมั้ง
มันดูดพี่คืนรอบนี้รับประกัน
โหไม่กลัวครับ
ไม่ออกว่ะ มันบิน ดีใช่ไหม
เอามันอัตโนมัติไง
ผมขอ6เกมทางก็ได้
โอเค อันไหนก็เอาวะ
ผมขอเบิ้ล2ทีเดียวอ่ะพี่ เปิดหลุมดำ22 นาทีแล้ว
เดี๋ยวนะเอาอะไรดี
ตรงเนี้ยเมืองที่มันตั้ง3ทิ้งไว้อ่ะ
อ๋อถ้าได้นะ อ้าว
ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ขอโทษนะแบบมันแหลกอะ
มันเล็กขนาดนั้นนะ
โคตรโคตรเลย
ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว
ได้สิทำไมจะไม่ได้รอบนี้
เยโด
สุดท้ายมันก็ได้อะ เอา
มันไม่วิ่งว่ะ
ก็มันตอนนั้นมันอัตโนมัติไง ไม่ถึงครับถึงผมก็ไม่กลัว
เบิ้ล2ออกเลยเว้ยพี่น้องไม่ออกว่ะ
เอา ถ้าไม่รีบจบมันยิ่งยืดเยื้อนะ
มันจบไม่ได้ไงพี่สำคัญอะ
เอาก็มีอยู่
เราต้องมาตรงนี้
ก็เลยตรงนั้นแค่นั้น
ห้ามให้มันมาแย่งก่อน
เฮ้ยอย่าพูดมันเป็นลางมันเป็นลาง
โดนได้ไงโดนแล้วโดนอะ โดนปะ 19M
19 ล้าน
บายบายแล้วพี่ M ก็ถูก
เอาก็ล้านเขาเรียกว่า19 ล้าน
เกือบบายบายแล้วพี่ดูดมันอีก
12ฮะ เอ้ยเออใช่มีบินอยู่
กลัวทำไม พี่มาดูดมันอีกไอเนี้ยท่านไปไกลนี่ยาว
โอเคโอเค มันดับแล้วล่ะ
เอาอีนี่เลยอีนี่ ผมเปิด12นะ
เอาเลยเอาเลย ได้ครับ
เอาตัวไหนดี
เป้าหมาย
10 11 12โดนได้หมดอะ
โดนครับ เอาล่ะ
บิน
เอา เออใช่มันมี
ลืมว่ะพี่ว่ามันบิน
ลืมไปเลย
ผมมีดูดไหมนะ ไม่มีจ้ะ
ไม่มีไม่มี
งั้นผมไม่9ก็10พี่
9โอเค แล้วเราจะไปเกมเลย
เกมเลยก็ได้ ถ้าถึงคิวพี่เลยนะ
เออก็ มันยังไงก็เกมแล้วล่ะดูสิ
อีนี่อย่าลืมนะพี่ ยังไงมันก็ไม่มีตังค์
เงินมันไม่มีเลยทองเงินทองไม่มี
มันไม่มีตังค์ซื้อเลยพี่
มันไม่ม
เกมีละ ออนมาแล้ว25 นาทีละ
แต่มันโคตรลีลาอ่ะ
เน็ตพี่ไปยัง เยดโดบินไม่ได้
โอเค
เกมปิดเกมพี่
ก็จบกันที
ก็เกมไลน์ นี่ครับ
กับสมาร์ทโฟนเล็กๆ
ปิดคลิปเลยพี่
นะครับก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์
ในช่อง
ให้ช่องของคุณ RJ ซีพาด้วยนะครับ
และ ช่องคุณ ก็นับหนุนไงพี่นับหนุน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็
ร่วมช่องไงร่วมช่องบอกท่านผู้ชมไง
ผมก็ร่วมช่องกับคุณ RJ ซีพานะครับช่องผม ก็ ช่องเก่าของผมก็คือเก่ง Channel นะครับซึ่งผมก็ได้เปลี่ยนจากชื่อเก่ง Channel เป็น DR Relation นะครับ อ้าวนะครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
ไม่ช่องพี่ช่องเป็นช่องร่วมกับผมแล้วไง
เอาก็ร่วมกันแล้วไง
ไม่ใช่ ปิดคลิปเลยพี่
ก็ขอปิดคลิปนะครับบายครับ
บ๊ายบายครับ see you again ปิดยัง